ที่เสี่ยงนี่มีหลายเรื่องนะครับแต่ที่น่าหนักอกหนักใจสาวๆวัยรุ่นที่สุดเลยก็คือเรื่องการเสียตัวเสียพรหมจรรย์ให้กับคนใกล้ชิดอย่างคาดไม่ถึงครับคุณหมอต่อ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะมุมมองแห่งรักของเราเรามีแขกรับเชิญเป็นวัยรุ่นสาวนะคะ
โอ้
ซึ่งเกือบจะพลาดท่าเสีย virgin ให้กับคนที่ตัวเองรักนะคะแต่เธอรอดสถานการณ์เลวร้ายนี้มาได้อย่างไรต้องรอฟังกันให้ดีค่ะ
โอ้ นี่พร้อมกับท่านบรรณาธิการสาวที่จะมาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องการป้องกันนะฮะการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะทำให้น้องๆหลายคนเสียอะไรนะ virgin เสียตัวเสียพรหมจรรย์
เขาก็แบบเอากีตาร์มานั่งเล่นให้ฟัง
นี่ เล่นเพลงเบิร์กกับฮาร์ดหรือเปล่าเพราะเบิร์กกับฮาร์ดนี่ work มากเลยนะแต่เขาไม่ทันนะเขาไม่ทัน เขารุ่นหลัง
คราวนี้ในบ้าน
เขาเคยไปคือใครออกไป
คือลูกพี่ลูกน้องคนนั้นออกไป
ลูกพี่ลูกน้องออกไปอ้าวก็เหลือเรากับเขาสองคน
ใช่
โอ้ละครับตอนนี้แหละครับท่านผู้ชม
เขามีธุระเขาก็เดินออกไปเลย
อ้าวดนตรีมา
เริ่มโอบแล้วก็แบบมาบอกว่าเกตเรารักนะเธอนะ คือตอนนั้นก็งงๆเหมือนกันเพราะว่าเวลามันเร็วมาก
โอ้
มีบางอย่างในหัวขึ้นมาเลยแบบสติขึ้นมานิดนึงคือ
คือ
รู้แล้วว่าต่อไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้
กลัวท้องแล้วกลัวติดโรคเรายังเรียนไม่จบม.ปลาย
ค่ะ
ยังอยู่ม.5 อยู่ตอนนั้น
ใช่ถ้าเกิดแบบไม่จบนี่คืออนาคตเสียเลยความฝันที่เราคิดอยากจะทำอยากจะเป็นอะไรก็แบบไม่ได้มันรู้สึกเลยว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายคนนี้ออกไปให้ไกลๆเลย เลยถีบเขาออกไปเลย
โอ้โห
ใน9เรื่องเนี่ยก็เลือกจากประสบการณ์หลากหลายเช่นในเรื่องของการแชท
อ่า
ในเรื่องมนรัก
เจอกันใน
การ
ออนไลน์
แชท
คุยกันทางเน็ตโอเค
เรื่องของคนใกล้ตัวที่เป็นภัยใกล้ตัวคือพี่เขย
โอ
อ่า
้
คนในบ้านเลย
เพื่อนในบ้านเลยเรื่องของเด็กสาวที่ไว้วางใจเพื่อน
อืม
แล้วเพื่อนก็หลอกไปให้เพื่อน
อย่างเช่นน้องเกด
อ๋อ
เพื่อนหลอกไปให้เพื่อนอีกทีนึง
อันนี้คือเข้าบ้านเลยนะคะแต่อันที่น่ากลัวที่สุดที่เราเคยเห็นเป็นข่าวก็คือการกินเหล้าแล้วก็มีเคสหนึ่งที่เราไม่ทำเพราะว่ามันรู้สึกมันรุนแรงเกินไปก็คือซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็พาไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่ง
โอ้ โห
มันมีกลุ่มคนผู้ชายวัยฉกรรจ์ที่นั่งกินเหล้าอยู่
เคยได้ยินชื่อเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาแล้ว
แต่ก็รอดแต่ว่ามันรอด
ฮะ ไม่ถูกกระทำ
ไม่ถูกเพราะว่าผู้หญิงมีสติดีมากเหมือนน้องเกดเนี่ยค่ะ
ขอต้อนรับทั้งคู่เข้าสู่มุมมองแห่งรักของเราในวันนี้นะครับน้องเกตณัฐวจีสุชาติพงศ์และบรรณาธิการคุณอ้อยมนทิราจูทะพุทธิสวัสดีครับน้องเกตและคุณอ้อย
สวัสดีค่ะ
นะครับ คนหนึ่งมีประสบการณ์เฉียดที่จะเสียสาว และคุณอ้อยล่ะครับ
อย่าเลยค่ะให้คุณน้องดีกว่านะคะ
อ๋อยัง นั่นคือน้องเกตนะฮะน้องเกตครับประสบการณ์เฉียดที่จะเสียสาวของน้องเกตนี่มันไปมาอย่างไงเล่าให้เราฟังนิดหนึ่งครับ
ก็เริ่มต้นจากที่ว่าช่วงนั้นประมาณม.5 เป็นช่วงปิดเทอมเดือนตุลา
กี่ปีมาแล้วครับน้องเกต
อืม
โอ้
ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วค่ะ
2-3 ปีแล้วโอเค
ก็ ตอนนั้นคืออยากจะทำงานพิเศษแล้วแบบไม่อยากให้เวลามันแบบผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ก็เลย
ดีครับ
ขอพ่อแม่ทำงานแต่คราวนี้พ่อแม่เขาก็ห่วงหลายๆอย่าง
ครับ
อืม
เขาก็เลย ยอมให้ทำแต่ว่าให้ทำงานในร้านอาหารของเพื่อนบ้านของเขา
ครับ
อา
แล้วคราวนี้ก็คือ ไปทำงานในร้านนั้นได้สักพักก็ไปเจอกับ ผู้ชายคนนี้ค่ะ
อืม
แล้ว ตอนแรกเขา
ทำงานอยู่ที่เดียวกัน
ทำงานอยู่ที่เดียวกันค่ะแล้วตอนแรกก็คือ เขาก็จะแบบ เข้ามาแบบคือเข้ามาเหมือนคุยเหมือนคนทั่วๆไปแต่คราวนี้เขาจะแบบชอบมากวนมาแกล้งเรามากกว่า
อ่า อ่า
จนหลังๆเขาก็มาพูดตรงๆเลย
ว่าเขาชอบเรา
ใช่ค่ะ
อ่า
คือเหมือนดูเขาชอบเราจริงๆจังๆมาติดพันเนี่ยใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะคะค่ะ
ใช่ ค่ะตอนหลัง ใช่ค่ะเพราะตอนหลังเขาเริ่มมาแบบวุ่นวายกับเรามากกว่าคนอื่น
อืมเขาอายุมากกว่าเราเยอะไหมครับ
ก็ ปีสองปีเองค่ะ
อ๋อก็รุ่นเอากับรุ่นเรารุ่น
รุ่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ก็เกือบรุ่นเดียวกันจากนั้นนานไหมจ๊ะกว่ามันเหตุการณ์เฉียดเสีย virgin เนี่ยมันจะเกิดขึ้น
ก็ไม่นานค่ะ
วันนั้นมันอะไรเกิดขึ้นครับ
คือก่อนหน้านี้เขาเข้ามาบอกว่าแบบ ผู้ใหญ่ที่บ้านเขาอยากพบ
อื
เพราะว่าเขาแบบไป
อืม
ม
เล่าให้ฟังว่าแบบเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ
ด้วยความที่ว่าตอนนั้นก็คือแบบ ถ้าเกิดคือเขาชวนไปที่บ้านก็แบบยังนึกเอะใจอยู่ว่าแบบเอ๊ะจะไปดีไหมแต่ว่าเขาบอกว่า พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่เขาอยากพบเรา
คือเขาอ้างผู้ใหญ่
อา
อืม
อยากทำอะไรให้มันถูกทำนองคลองธรรมนี่ไปพบพ่อแม่ฉันหน่อยนะพี่หน่อยนะก็ไม่ได้เรียกพี่ไปพบพ่อแม่ หน่อยนะแล้วเรายินดีไปกับเขาเลยไหมครับตอนแรก
ก็คือจะลังเล
อ๋อลังเล
แต่ด้วยความที่ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้โกหกกับเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าไปก็ไป
อ้าวไป ตอนไปนี่เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 5 โมงเย็นได้แล้วค่ะ
5 โมงเย็นงานเลิกแล้วหรือยังตอนนั้น
ตอนนั้นก็เลิกแล้ว
โอเคก็โพล้เพล้แหละ <coughs> ยังไม่ถึงว่ามืด
ค่ะ
ไกลไหมครับบ้านเขา
ไม่ไกลจากร้านเท่าไหร่ค่ะ คราวนี้พอ
ไปยังไงเดินไป
อ๋อนั่งรถเมล์ไปกันค่ะ
นั่งรถเมล์ไปโอเค
คราวนี้พอไปถึงบ้านเขาก็พอเปิดประตูไปก็เจอแต่ลูกพี่ลูกน้อง เขา
ตอนไปถึงนั่นเย็นหรือยัง
ก็ประมาณ5 โมงครึ่งได้แล้วค่ะ
ก็ไม่เย็นมากโพลเพล
ไม่เย็นมาก
ค่ะ
ไปถึงบ้านไม่เจอใครเลยนอกจากลูกพี่ลูกน้องเขา
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน
ค่ะ
เป็นเด็กๆผู้ชายและผู้หญิง
ก็ ผู้ชายด้วย
ผู้ชายหมดเลย
อืม
โอ้
คนเดียวค่ะลูกพี่ลูกน้องคนเดียว
เอาคนเดียวโอเคอยู่บ้านก็คือเจอเด็กหนุ่มคนเดียวอยู่บ้านเป็นลูกพี่ลูกน้องเขาแล้วไงต่อ
คนเดียวค่ะคนเดียว ค่ะ เขาก็ถามว่าแบบ เออ พ่อแม่ผู้ใหญ่ไปไหนเหรอเขาบอกว่าพอดีออกไปซื้อของไปธุระข้างนอกเดี๋ยวกลับมา
จ้ะ
เขาบอกว่าเขามีธุระเขาก็เลยออกไปคราวนี้ในบ้านก็
เขาเคยไปคือใครออกไป
คือลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องออกไป
อ๋อ
คนนั้น
อ้าว
เขาก็
ออกไป
ก็เหลือเรากับเขาสองคน
บอกอ้าง
ใช่
อ๋อเขาก็บอกว่า
โอ้ล่ะครับตอนนี้แหละครับท่านผู้ชมอ้าวดนตรีมา
เขามีธุระเขาก็เดินออกไปเลย
อ้าวแล้วไงต่อ
<chuckles>
คราวนี้เขาก็แบบเปิดทีวีเอาน้ำอะไรมาให้เราทานอะไรทำนองนี้ตามฟอร์มก็เหมือนกับว่า
ตามฟอร์ม
เดี๋ยวรอ
ทำเป็นเหมือนจะไม่มีอะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะแบบให้เรานั่งรอ
ค่ะ
รอนี่คือรอในห้องรับแขกใช่ไหม
เดี๋ยว ค่ะรอในห้องรับแขก
บ้านใหญ่ไหมจ๊ะ
ก็ไม่ค่อยใหญ่มากอะค่ะ คราวนี้เขาก็แบบเอากีตาร์มานั่งเล่นให้ฟัง
นี่ เล่นเพลงเบิร์ดกับฮาร์ทหรือเปล่าเพราะเบิร์ดกับฮาร์ทนี่ work มากเลยนะหนูแต่เขาไม่ทันนะเขาไม่ทัน เขารุ่นหลัง
คราวนี้เขาก็ พอเล่นดนตรีเสร็จก็นั่งพูดอะไรกันนิดหน่อยก็เปิดทีวีดูทีวีไปเพลินๆ ก็ตอนนั้นช่วงประมาณสักครึ่งชั่วโมงผ่านไปได้แล้วก็แบบ
อืม
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะแบบผู้ใหญ่ยังไม่มาแต่ก็
ชักเริ่มมืดแล้วนะตอนนี้
คือด้วยความที่ว่าไม่ทันคนตอนนั้นยังเด็กเกินไป
จ้ะ
ทำให้แบบ คิดไม่ทันเขาอ่ะเขาก็เริ่มแบบเข้ามาใกล้ๆเราแล้ว
คราวนี้วางกีตาร์ละ แล้วเข้ามาแล้วไงจ๊ะ
เริ่มโอบแล้วก็แบบมาบอกว่าเกตเรารักนะเธอนะ
อืม
คือตอนนั้นก็งงๆเหมือนกันเพราะว่าเวลามันเร็วมาก
โอ้
แบบ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้ค่ะ แล้วคราวนี้แบบ มันเกิดขึ้นแบบแทบไม่ทันตั้งตัวเขาก็เริ่มมาจูบมาหอมแบบเริ่มลูบแล้ว
โอ้
เริ่มละ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ตอนนั้นแกรู้สึกยังไงครับ
คือโอ้ตอนนั้นตกใจไหมจ๊ะอยู่ดีๆก็มาโอบแล้วมาพูดแล้วมาหอมเรา
พอเขา เข้าใกล้ขนาดนั้นนะคะ
มันก็ตกใจเหมือนกันเพราะเราไม่เคยเจอ
แล้วตกใจนี่คือยังไง
ก็
หรือแต่มันแล้วแต่ตกใจนี่บางทีเขาทื่อเฉยเลยนะ
คือนิ่งไปเลยอะค่ะ
เอาเลยนิ่งเลยเหรออยู่นานไหมครับตอนนี้นานไหม
ก็พอสมควร ตอนหลังๆก็เริ่มเคลิ้มแต่คราวนี้ในความเคลิ้มเนี่ยมันมีบางอย่างขึ้นมา มีบางอย่างในหัวขึ้นมาเลยแบบสติขึ้นมานิดนึงคือ
คือ
รู้แล้วว่าต่อไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
อ๋อ
ทำให้แบบ หน้าพ่อแม่หน้าเพื่อนหน้าพี่น้อง
อ๋อของเราเองอะนะ
แบบ หน้าครูบาอาจารย์หน้าญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดในตระกูลแบบขึ้นมาหมดเลย แบบว่าตอนนั้นที่คิดก็คือกลัวท้องแล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดท้องเนี่ยเรายังเรียนไม่จบม.ปลาย
ค่ะ
ยังอยู่ม.5 อยู่ตอนนั้น
ใช่ถ้าเกิดแบบไม่จบนี่คืออนาคตเสียเลยความฝันที่เราคิดอยากจะทำอยากจะเป็นอะไรก็แบบไม่ได้
ค่ะ
แล้วอีกอย่างก็คือกลัวติดโรค
ทั้งหมดนี้แวบขึ้นมาในสมองเลยที่อธิบายมายืดยาวเนี่ย
ภายใน
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงหลังจากนั้น
คือมันเห็นผลเสียมากกว่าผลดี ก็เลยแบบรู้สึกตัวอีกทีก็คือแบบ ต้องทำอะไรให้คือมันเหมือนสัญชาตญาณ มันรู้สึกเลยว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายคนนี้ออกไปให้ไกลๆเลย เลยถีบเขาออกไปเลย
โอ้โห แล้วเขาโกรธไหมครับผู้ชาย
เขาก็งง
แต่เขาไม่ถึงกับเข้ามาทำร้ายเรา
ไม่ถึงกับทำร้าย
อ๋อก็ยังดีเนาะก็ยังดี
ตอนนั้นก็เลยแบบคือเหมือนประมาณว่าแบบ ทำท่าแบบประมาณว่าแซงออกแบบประมาณว่าปฏิเสธทุกอย่างคืออยากกลับบ้านแล้ว
โอ้ย
ไม่อะไรแล้วเขาก็โอเค
ขึงขังไหมครับตอนนั้นน้องเกตขึงขังไหม
ไม่เชิงว่าขึงขังแต่แบบ
นี่อย่ามาทำอย่างนี้กับฉันนะ ครอบครัวฉันรับไม่ได้ อะไรประมาณมีไม่ใช่
ไม่เชิงว่า
ถีบเฉยๆ
ค่ะ
โทษใช้เท้าถีบเฉยๆ
ใช่ค่ะ คือเขาก็งงๆแกก็ตกใจก็เลยแบบ เกก็แบบคือที่บอกว่าปฏิเสธทุกอย่างแล้วประมาณว่า อยากกลับบ้าน
อืม
ก็คือถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดเขาถามอะไรมาคงบอกว่าแบบเหนื่อยจากงานแล้วคืออยากพักผ่อนแล้วไม่อยากอะไร
อ๋อ เออ
เขาก็ยอมกลับไปส่งที่บ้านนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็ยอมพอช่วงเปิดเทอมเกก็ออกจากร้านแต่ตอนนั้นก็ยังแบบโทรหาคบกันอยู่
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ว่าแบบแม่มาเปิดอ่านไดอารี่เกจะชอบเขียนจดไดอารี่เอาไว้ทุกอย่าง
อืมค่ะ
จ้ะ
แม่มาเปิดเห็นมาเจอก็แบบทักว่าแบบ นี่ทำอะไรอย่าคิดว่าแม่ไม่รู้แต่ตอนนั้นเขายังไม่ออกบอกตรงๆ
อืม อันนี้เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ควรจะฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ถามคุณอ้อยนิดนึงประสบการณ์เฉียดเนี่ยเฉียดเสียตัวเฉียดเสียพรหมจรรย์เนี่ย อันนี้ก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ
ที่คุณอ้อยเคยได้ยินมา ทำนองนี้มีเยอะไหมครับ
คือต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นประสบการณ์เรื่องจริงที่เราเรียกว่า True Story ของเด็กสาว 9 คน
อืม
ครับอ๋ออ้าวนี่
เดี๋ยวพูดถึงหนังสือขออนุญาตนิดหนึ่งหนังสือเล่มนี้คือหนังสือ
ครับ
เล่มนี้ใช่ไหมคะ
อ้าว
ค่ะ
ที่คุณอ้อยพูดถึงนะคะ
นะฮะ คำสารภาพของสาวเวอร์จิน
ค่ะ
นะครับนะฮะโดยมีคุณอ้อยเป็นบรรณาธิการ
อืม
แล้วก็เรื่องที่น้องเกตเล่าเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นหนึ่ง
ค่ะเป็นหนึ่งในเรื่อง
ใน9 เรื่อง
ใน9เรื่อง
เป็นยังไงครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราคัดเลือกเรื่องเนี่ยมันมีประเด็นแง่มุมเนี่ยหลายเรื่องมากเราอ่านจากเรื่องจริงที่ส่งมาเนี่ยเป็น
ครับ
ค่ะ
ร้อยๆเรื่อง
ครับ
แต่เรารู้สึกว่าการที่ทำโครงการนี้คือโครงการ
อืม
Project L เนี่ยเพื่อจะผลิตสื่อสอนเรื่องเพศศึกษาและทักษะเยาวชนเนี่ยเราน่าจะทำให้เข้ากับกระแสสังคมที่เป็นเรื่องใกล้ตัวผู้หญิงที่สุด
ครับ
ก็เลยเอาเรื่อง virgin ของผู้หญิงเนี่ยค่ะแต่เอาเคสที่รอด
อืม อ่
อืม
เพราะไม่นั้นเนี่ยมันจะพอออกหนังสือเล่มแรกแล้วมัน
า
พอเรื่องแบบนี้มันเขาเรียกว่าทำดีก็ดีถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นการชี้โพรง
ครับ
อืม
ใน9เรื่องเนี่ยก็เลือกจากประสบการณ์หลากหลายเช่นในเรื่องของการแชท
อ่า
ในเรื่องมนรัก
เจอกันในแชท
การ
ออนไลน์
คุยกันทางเน็ต
อือฮึ
เรื่องของคนใกล้ตัวที่เป็นภัยใกล้ตัวคือพี่เขย
โอเค โอ
อ่า
้
คนในบ้านเลย
คนในบ้านเลยเรื่องของเด็กสาวที่ไว้วางใจเพื่อน
อืม
อ่า
แล้วเพื่อนก็หลอกไปให้เพื่อน
อย่าง เช่นน้องเกตอ่ะเพื่อนหลอกไปให้เพื่อนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อืม
อันนี้คือเข้าบ้านเลยนะคะแต่อันที่น่ากลัวที่สุดที่เราเคยเห็นเป็นข่าวก็คือการกินเหล้าแล้วก็มีเคสหนึ่งที่เราไม่ได้ทำเพราะว่ามันรู้สึกมันรุนแรงเกินไปก็คือซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็พาไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่ง
โอ้ โอ้โห อืม
มันมีกลุ่มคนผู้ชายวัยฉกรรจ์ที่นั่งกินเหล้าอยู่
เคยได้ยินชื่อเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาแล้ว
แต่ก็รอดแต่
ฮะ
อืม
ว่ามันรอด
ไม่ถูกกระทำ
ไม่ถูกเพราะว่าผู้หญิงมีสติดีมากเหมือนน้องเกตเนี่ยค่ะ
อืม อืม
เมื่อสักครู่น้องเกดเล่าให้ฟังว่าพอหลังจากนั้นก็ยังคบกันอยู่บวกกับตอนที่คุณแม่มาอ่านเจอไดอารี่มันเป็นยังไงนะคะ
ตอนช่วงที่อ่านเจอไดอารี่ตอนนั้นก็ช่วงที่เริ่มทำงานแต่ว่าท้ายๆแล้วท้ายๆปลายเดือนคราวนี้แบบคือด้วยความที่เราระแคะระคายก็เลย
ค่ะ อืม
บอกเพื่อนก็แบบเรียกเขามาเหมือนประมาณว่าให้รู้จักกับเพื่อนและให้เพื่อนจำหน้าไว้แบบเพื่อนมันบอกว่าเดี๋ยวจะคอยช่วยละกันเพราะว่าบ้านก็
อืม
อยู่พอรู้ว่าเราบอกเราแวกบ้านของผู้ชายคนนี้ไปเพื่อนบอกเออฉันก็อยู่แถวนั้นพอดี เพื่อนก็เลยแบบช่วยตามสืบ
อืม
ตามแบบเหมือนสะกดรอยค่ะ
อือฮึ
ว่าเขาทำอะไร
ว่า ค่ะ
เป็นยังไงเป็น
อืม
ที่ไหนยังไง
คนจริงๆแล้วเป็นไงแล้วรู้อะไรครับ
ก็มารู้ตอนหลังเพื่อนบอกว่า เฮ้ยเกต เลิกไปเถอะไอคนพักเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียว
อื
อ๋อ
เขาไปมีคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่เขาแล้วเขาสับรางเก่งตอนนั้นที่รู้
ม
ก็เสียใจเหมือนกันเพราะเหมือนกับว่าเราแบบ ถูกทรยศโดนหลอก
อืมอ๋อเราก็มีใจให้เขาบ้างอ่ะพูดง่ายๆอ่ะนะ
อืม
อืม
โอเคก็ hurt อ่ะพูดง่ายๆ hurt
ใช่ ก็คราวนี้ตอนที่กำลังนั่งเสียใจเนี่ยแม่เขาเห็นพอดีเขาก็
อืม
อืม
เข้ามาเขา <coughs> ไม่ว่าสักคำ เขาก็ปลอบเราด้วย
อืมโถ
อืม
<coughs> ก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ
ตื้นตันตื้นตัน
ตื้นตันที่ว่าแม่แบบไม่แบบ
อืม
ไม่ซ้ำเติมนะ
ตอบไม่ซ้ำเติม
แม่ปลอบใจแม่เห็นใจเรา
อืม
แล้วแม่ถามเราไหมว่าเรา
แต่ตอนนั้น
เสียตัวไปให้เขาหรือยังแม่เคยถามไหม ไม่เคย
แต่แม่เขาคงไว้ใจ
อ่า
อืม อืม
โอเค
ค่ะ
เพราะตอนนั้นตอนที่แม่เปิดไดอารี่เนี่ยก็คือรู้สึกด้านลบกับแม่ไว้เยอะ แบบ
ว่าแม่เข้ามาดูไดอารี่ของเราใช่ไหมคะ
เพราะว่าแบบมันเหมือนเขาบุกโลกส่วนตัวเรา
อืม
ใช่ใช่
อืม
ก็แบบ คือแอบว่าเขาในใจเยอะเหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารักเราแม่ บ้านพี่ก็เป็น
เหมือนกับที่วัยรุ่นหลายคนรู้สึกไหมคะว่าคือเราไม่อยากเล่าบางเรื่องให้พ่อแม่ฟังแต่ว่าพอในที่สุดความจริงเรื่องนี้ปรากฏกับพ่อแม่ของน้องเกดคือ มันตรงกันข้าม กับที่คิดเอาไว้อะใช่ไหมคะ
เขามาแบบ กอดปลอบแบบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
เพราะว่าชีวิตเรามันยังไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้
ใช
อื่ม
แล้วเขาแบบก็บอกว่า อดีตที่ผ่านไปอ่ะแบบช่างมันแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยทิ้ง
อืม อืมให้มันเป็น
ก็คือให้เอาบางอย่างที่เป็นให้มันเป็นบทเรียนเพื่ออนาคต
ใช่ หลายคนเขาบอกว่าที่ต้องยอม ผู้ชายยอมเสียตัวให้เขาเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าถ้าไม่ยอมจะเสียเขาไป มีเยอะไหมครับคุณน้อยอย่างนี้
ยิ่งกรณีเขามีหลายคนอย่างเงี้ย
ต้องถามรุ่นไหน คือถ้าถามว่ามีไหมคิดว่ามีค่ะ
อืม
แต่คำถามคือ ที่น่าคิดคือถ้าไม่ยอมเขาแล้วเสียเขาไปเนี่ย
ครับ
จะเอาเขามาไว้ทำอะไรถ้าเขาต้องการแค่เรื่องแบบนั้น
อืม
อืม
ครับครับ
นั่
เห็น
นคือสิ่งที่อยากให้คิดมากกว่าค่ะ คือสมมุติว่ารักกันเนี่ยแล้วขอแล้วไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วเลิกกันไปเนี่ย ที่จริงทั้งผู้หญิงและผู้ชายควรจะพิจารณาว่า มันสำคัญมากขนาดไม่ให้แล้วเลิกคบเหรอแปลว่าชีวิตนี้เนี่ย ถ้าไม่มีตรงนั้นก็ไม่คบกันหรือ
ครับ
คือมันมีมนุษย์มันมีคุณค่ามากกว่านั้นน่ะ
ใช่ใช่
มันแลกกันได้ไหมคะคือพอหลายคนรู้สึกว่า คือผู้หญิงด้วยนะคะผู้หญิงจำนวนนึงอาจจะถูกสังคมช่วงหนึ่งบอกว่าเฮ้ยมันแลกได้นะเพราะว่าเราดึงเขาไว้ได้ช่วงหนึ่ง
อืม อืม
ด้วยการใช้เรื่องเซ็กส์เนี่ยเป็นตัวที่ดึงเขาเอาไว้
ถ้าแลกเซ็กก็ได้เซ็กแลกเซ็กไม่น่าได้ความรักเพราะว่ามันเป็นคนละเรื่อง
เออ
เป็นคนละสมการกัน
คุณเอาเรื่องนั้นแลกคุณก็ได้เรื่องนั้น
อันนี้ดีมากแลกเซ็กได้เซ็ก
ก็จริงนะคะนี่พูดจริง
จริงฮะจริง ครับ
ถ้าพูดในฐานะที่เกดเป็นเด็กผู้หญิงอะนะคะ ผ่านประสบการณ์ที่มันเฉียดเกดว่าจุดอ่อนของเด็กผู้หญิงช่วงตรงไหนที่น่ากลัวที่จะทำให้เราเนี่ย
เออ
คือโอกาสอาจจะพลาดได้ง่ายเท่าที่เกดดูจากที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ความใจอ่อน
ความใจอ่อน
คือถ้ายิ่งเจอผู้ชายที่เขาแบบ คารมดีหวานล้อมเก่ง ก็จะยิ่งไปเร็ว
อืมแล้วถ้าเป็นผู้ชายที่เราชอบด้วยนะถ้าเขาแบบที่ยังเป็น
ใช่
ใช่
ผู้ชายในดวงใจโอ้คนนี้สเปคเราเขาดีเขาอย่างนั้น เออมันก็มีอิทธิพลเหมือนกัน ก็อยากจะให้น้องเกดฝากไปยังเพื่อนๆโดยเฉพาะยิ่ง
แนะนำเพื่อนๆ
สาวๆเด็กๆอะนะว่าทำไงไม่ให้ตัวเองไปตกอยู่ในสถานการณ์นี้หรือเข้าอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วควรจะทำตัวอย่างไร ถึงจะออกมาเป็น
ก็
winner อย่างน้องเกดจ้ะ
ถ้าเกิดอย่างของเกณฑ์นี่มันเป็นกรณีที่ว่าอยู่สองต่อสอง
จ้ะ
ก็คือถ้าจะเตือนก็คืออย่าไปอยู่ใน ที่ที่แบบ
รับหูรับตา
มันเป็นปัจจัยให้อยู่ในสองต่อสองพวกระโหที่ระโหฐานในทำนองนั้น
ในที่รับหูรับตาเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะผู้หญิงถ้าเกิดว่าแบบโดนชักจูงไปใน สถานที่ประมาณนั้นแล้ว ถ้าเรายังไม่พร้อมในเรื่องหลายๆอย่าง พูดคำว่าไม่ไปเลยไม่ใช่ว่าไม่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 เอาอย่างไงก็คือโดนอยู่ดี <laughs> ต้องแบบไม่ให้หนักแน่นแบบ
ไม่
ไม่เอาปฏิเสธแบบให้หนักเพราะไม่งั้นก็คือคุณก็เสร็จอย่างเดียว
อืม
ต้องทำใจให้แข็งด้วย
ค่ะ
จ้ะ
แล้วถ้าเกิด แบบโดนดึงไปแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็ควรที่จะต้องป้องกันเพราะว่าคนที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบก็คือผู้หญิง
ป้องกันในที่นี้หมายถึงว่าให้เขาป้องกัน
ให้เขาป้องกันสวมถุงยางบางที
โอเค
ถ้าเกิดมันไม่ได้ไม่ไหวจริงๆ
คุณอ้อยจะเสริมอะไรตรงนี้ไหมคะที่จะเป็นเกราะหรือเป็นอาวุธติดตัว สำหรับน้องๆที่ในแต่ละโดยเฉพาะสถานการณ์อย่างนี้ค่ะที่จะเฉียดเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าน้องเกตเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดค่ะว่า มันไม่ได้มีทุกคนนะที่รอดได้แล้วก็
อืม
นี่ก็เรียกว่าโชคดีว่าเขามีสติ แล้วก็โชคดีที่ผู้ชายไม่ใช้กำลัง
อ่าใช่ใช่
ผู้หญิงบางคนใช้มีสติแต่ผู้ชายใช้กำลังก็ไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองแข็งแรงพออย่าพาตัวเองไปสู่สถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองไม่รอด
อืม หรือไม่ก็คบกับผู้ชายตัวเล็กกว่าเรา
<laughs> นึกว่าจะแนะนำให้ไปฝึกเตะต้นกล้วย
เรียนศิลปะป้องกันตัววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอ้อย
<laughs> นะคะ
แล้วก็น้องเกตเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ฝากหนังสือดีๆเล่มนี้ไว้ในดุลพินิจของท่านผู้ชมด้วยนะครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ นะคะ เพราะว่าจริงๆในหนังสือเล่มนี้ยังรวบรวมเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องทีเดียวนะคะ
ครับคำสารภาพของสาวเวอร์จินนะครับเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้กับสาวๆได้ นะฮะเอาละครับช่วงนี้พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงต่อไปไขปัญหาลับวัยรุ่นกับคุณหมอพันธ์ศักดิ์หลังโฆษณาครับ